สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ปูได้เคยเปิดกล่องนะคะ เรื่องกระเป๋านะคะ ก็จะมารวมกระเป๋าทั้ง 4 ใบนะคะ ทั้ง 4 แบรนด์ที่ปูเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้วนไปเวียนมานะคะ ก็ใช้สลับกันไปบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ทั้ง 4 แบรนด์นี้นะคะ แค่งบในหลักพันนะคะแล้วก็ราคาไม่เกินหมื่น แล้วก็ฟังก์ชันแล้วก็คุณภาพก็ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ปูจะมาเล่าไปทีละใบนะคะ เพราะว่าทั้ง 4 ใบนี้นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ในระดับที่ราคาไม่สูงจนเกินไป แล้วก็พร้อมคุณภาพแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่สำหรับใครที่เราก็ไม่อยากได้ซื้อกระเป๋าแพงๆจ่ายไปแพงๆนะคะ แต่ว่าก็ได้คุณภาพแล้วก็ดีไซน์ที่สวยๆไปด้วยค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ จะบอกว่าทั้ง 4 ใบนะคะที่เป็นแต่ละแบรนด์เนี่ยนะคะ ปูจะซื้อเขานะคะในช่วงที่ลดราคาโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้ายังไม่ลดราคาเนี่ยปูก็จะรอให้เขาลดราคาแล้วปูค่อยซื้อนั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นราคาที่ พิเศษนะคะแล้วก็จ่ายในราคาที่ถูกลงแล้วก็ได้ของดีๆนั่นเองค่ะ ก็ใบแรกนะคะ ก็เคยเปิดกล่องรีวิวไปแล้วด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นของ Amani Exchange นั่นเองค่ะ ที่เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ดีมากๆเลย แล้วก็ใบใหญ่ใส่ของได้จุนั่นเองค่ะ ก็ราคาอันนี้นะคะ ถ้าเป็นราคาที่ไม่ลดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 4,400 บาท แต่ว่าปูซื้อในราคาที่ลดแล้วก็เหลืออยู่ประมาณ 2,800 บาทนั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบกระเป๋านะคะแล้วก็ไม่อยากจ่ายไปในราคาแพงๆเนี่ยแล้วก็งบไม่เกินหลักหมื่นนะคะ ก็จะซื้อในช่วงลดราคาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็ได้ของดีในราคาที่ถูกลงนั่นเองค่ะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นของ Amani Exchange ที่ปูเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆก่อนหน้านี้ที่เคยเปิดกล่องรีวิวไปนั่นเองค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันก็ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาให้ถุงมาด้วยค่ะ ถุงไว้เก็บกระเป๋านะคะ ปูก็เก็บถุงเขาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เวลาที่เราจะเก็บกระเป๋านะคะ เวลาไม่ได้ใช้เนี่ยปูก็จะยังเก็บที่เป็นถุงที่เขาให้มาด้วย เพราะว่าเราจะได้รักษาทรงกระเป๋าเขาไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากที่เวลาเราซื้อกระเป๋าแล้วเขามีถุงผ้ามาให้เราเก็บด้วยนั่นเองค่ะ ก็เนี่ยค่ะปูก็แต่ว่าอันนี้ปูใช้อยู่ในแต่ละวันนะคะ ปูก็เลย ไม่ได้เก็บเขาไว้ในกระเป๋านั่นเองค่ะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะเป็นของ Amani Exchange แล้วก็เป็นดีไซน์ที่แบบว่ามีความตะโกนมากๆเลยนะคะ ก็คือตัวกระเป๋าเนี่ยมีความเป็นตัวหนังสือนะคะ ที่มีเขียนว่า Amani Exchange นั่นเองค่ะ แล้วก็มีโลโก้ห้อยตรงนี้ด้วยค่ะ ที่เป็น AX นั่นเองค่ะ นะคะก็จะเป็นอะไรที่สวยๆเรียบๆง่ายๆโกโก้อะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นราคาที่ไม่สูงจนเกินไปคืองบเนี่ยยังอยู่ในหลักพันนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ใบที่ 2 นะคะ ก็เคยเปิดกล่องรีวิวไปแล้วด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Michael Kors รุ่น Essex นั่นเองค่ะ ก็อันนี้นะคะฟังก์ชันดีมากนะคะ ทุกอย่างดีมากหนังดีมากดีไซน์ดีมาก แต่ว่าติดตรงที่เขาใส่ของได้ไม่จุตามที่ปูอยากจะได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าของปูเนี่ยเยอะสัมภาระแต่ละวันเนี่ยเยอะมาก พอใส่ของที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ยเราจะใส่ของชิ้นใหม่เพิ่มไปอีกอะไรบ้างนิดหน่อยเนี่ยนะคะ คือมันเต็มเอียดมากๆเลย แต่ว่าฟังก์ชันด้านในเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือแบบเขาจะแบ่งยิบแบ่งย่อยให้เรามาด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีถุงผ้าให้เรานะคะ ก็คือเขาไม่มีถุงผ้ามาให้เก็บนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ ฟังก์ชันด้านในเนี่ยก็ดีมาก แล้วก็ ตัวกระเป๋าเนี่ยก็คุณภาพมากๆเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ คือมันก็ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆ แล้วก็อันนี้นะคะจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นราคาที่ไม่ลดเนี่ย ราคาก็ประมาณอยู่ประมาณ 14,000 นะคะ ตามที่ปูไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆ ประมาณ 13,000 14,000 แล้วก็ปูซื้อในราคาที่เขาลดอยู่ที่ประมาณ 60% นะคะ ก็เหลือประมาณ 5,000 ค่ะ ประมาณ 5,000 กว่าบาทเกือบ 6,000 อะไรประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าไม่ซื้อช่วงลดราคาเนี่ยปูก็ไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าราคาเขาเกินงบหลักหมื่นนั่นเองค่ะ ปูก็จะรอให้เขาลดราคานั่นเองค่ะ ก็จะได้ของดีในราคาที่ถูกลงนั่นเองค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ของ Michael Kors เนี่ยก็สวยแล้วก็เรียบๆนะคะ แต่โก้ แล้วก็หนังก็คุณภาพดีมากๆเลย แล้วก็รวมถึงฟังก์ชันด้านในเนี่ยก็ work มากๆเลยค่ะ แต่ติดตรงที่ของปูเยอะ แล้วก็ใส่ของได้ไม่จุตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ก็เลย เก็บไว้บ้างนะคะ แต่ว่าก็ใช้เป็นบางโอกาสบางเวลาอะไรเงี้ยนะคะ ก็สลับหมุนเวียนกันไปค่ะ กระเป๋าทั้ง4ใบเนี่ยค่ะ มาถึงใบที่3นะคะ อันนี้ปูก็เก็บใส่ถุงผ้าไว้อย่างดีนะคะ ก็คือเขาก็ให้ถุงผ้ามาด้วยก็เป็นของ valentino นะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็น valentino Garavani นะคะ เพราะว่าถ้าเป็น valentino Garavani เนี่ยก็จะเป็นราคาหลัก 5-6 หมื่นเลยนะคะ กระเป๋าของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น valentino ที่ราคาที่เป็นแบบกลางๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรองเท้าเอ่ยกระเป๋าเอ่ยอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่สูงจนเกินไปก็คือไม่เกินหมื่นนั่นเองค่ะ ก็เป็นราคาที่เป็นของ valentino ที่ไม่ใช่เป็นแบบแบรนด์ high-end นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าแบรนด์ high-end เนี่ยก็เป็น 5-6 หมื่นเลยนะคะ อันนี้นะคะก็ได้มาในช่วงลดราคาเช่นเดิมค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ลดราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ 4-5,000 ประมาณนี้ค่ะ 4-5,000 บาท แต่ว่าพอลดลงมาแล้วปูก็เหลือได้ประมาณ 2,800 2,900 อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เช่นเดิมปูก็รอให้เขาลดราคานั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้หนังก็ดีมากๆเลย แล้วก็ฟังก์ชันก็คล้ายกันเกือบทุกใบเลยค่ะ ทั้ง4ใบนี้ เพราะว่าปูจะคุ้นเคยกับฟังก์ชันที่เราคุ้นเคยในการใช้งานนะคะ ปูถึงเลือกแต่ละใบมาในฟังก์ชันเนี่ยมันคล้ายๆกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะหนังก็นิ่มมากๆเลย แล้วก็ตัวที่สะพายตรงนี้นะคะ ก็เป็น valentino เลยค่ะ เขียนเป็นแบบตัวที่เป็นตัวหนังสือ valentino เลยค่ะ เนี่ย มันจะเก๋ๆเก๋ๆตรงนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีไซน์ตรงนี้ปูชอบมากๆเลยตรงหูสะพายเนี่ยค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวติด เย็บแบบว่าให้เรารวบตึงตรงมือจับนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นด้านในเนี่ยมันก็จะเหมือนกันกับทุกใบเลยค่ะที่ปูซื้อมาด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่ของได้จุมากๆเลยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ปูก็ยังเอากระดาษนะคะใส่ไว้รักษาทรงกระเป๋าไว้เช่นเดิมค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยแหละแล้วก็หนังก็มีความนิ่มมากๆเลยค่ะคือแบบ สวยแบบเรียบๆง่ายๆนะคะโกโก้อะไรประมาณนี้แล้วก็ดีไซน์ตรงนี้มันแบบมีดูมีอะไรนั่นเองค่ะก็นี่แหละแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลย มาถึงใบที่4นะคะซึ่งเป็นใบคู่หูปูมากๆเพราะว่าปู love ใบนี้มากๆใช้มาประมาณ4ปีนะคะอันนี้ก็เป็นของ Versace Jeans นะคะก็เป็นราคาที่เช่นเดิมได้มาในราคาที่โปรโมชั่นนั่นเองค่ะก็ใช้มา4ปีแล้วแล้วก็หนังเนี่ยมีความนิ่มมากนะคะถึงแม้ว่าบางจุดเนี่ยจะมีความ พังไปบ้างเล็กน้อยที่มือนะคะเพราะว่าเราถือทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะมีความ พังนิดหน่อยค่ะก็เดี๋ยวปูจะไปหาผ้ามาพันนะคะพันที่มือที่ถือเนี่ยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่เป็นตัวติดเนี่ยมันก็หลุดไปค่ะปูก็เลยดึงออกเพราะว่าคือ เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นแบบหลุดลุ่ยนะคะมันก็พังอยู่แค่ประมาณ2จุดเท่านั้นค่ะนอกนั้นเนี่ยยังดีแบบใช้งานได้ดีเหมือนเดิมแล้วก็เป็นใบคู่ชีพปูมากเพราะว่าใช้มา4ปีแล้วก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเท่าไหร่พอมามีใบใหม่บ้างอะไรบ้างปูก็ใช้ใบใหม่บ้างแล้วก็สลับวนกับใช้ใบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้ฟังก์ชันตอบโจทย์ปูมากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่ปูหานะคะก็คือปูอยากได้ช่องด้านในที่เป็นกระเป๋าแบบ ด้านในกระเป๋าที่เขาจะมีย่อยๆเล็กๆให้เราด้วยเพราะว่าปูจะใส่พวกลูกอมหมากฝรั่งปากกาอะไรเงี้ยใส่เข้าไปในนี้อะไรเงี้ยนะคะก็นั่นแหละอันนี้ฟังก์ชันด้านในตอบโจทย์ปูดีมากๆเลยแล้วก็ราคาอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าไม่ลดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 6,000 ค่ะประมาณ 5-6,000 แล้วก็ลดลงมาแล้วก็เหลือประมาณ 3,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทอะไรประมาณนี้ค่ะก็ได้ในราคาที่ลดราคาแล้วก็หนังดีมากแล้วก็คุณภาพใช้งานดีมากค่ะใช้มาแบบ4ปีแล้วแล้วก็พังไปแค่2จุดเองค่ะก็คือตัวที่ตรงติดกระเป๋าแล้วก็ตรงมือจับเท่านั้นเองนอกนั้นคุณภาพยังดีมากๆอยู่เลยหนังก็นิ่มมากนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวสะพายค่ะคือแบบฟังก์ชันเนี่ยคือแบบตอบโจทย์ปูมากๆเลยนะคะคือปูชอบอะไรช่องแบบช่องน้อยๆข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่องเล็กๆที่เป็นแบบมีให้เราเสียบอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ช่องตรงกลางเนี่ยค่ะคือแบบมันสะดวกในการใช้งานมากๆเลยนั่นเองค่ะแล้วก็ หนังเนี่ยมีความนิ่มมากเพราะว่าปูเป็นคนชอบใช้กระเป๋าที่มันแบบหนังมันนิ่มนะคะมันรู้สึกสบายอะไรเงี้ยค่ะก็นั่นแหละปูก็เลยมาเล่านะคะทั้ง4ใบแล้วก็สำหรับ คุณสาวๆเนี่ยปูคิดว่าเราจะไม่มีกระเป๋าใบเดียวอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจ่ายไปในราคาแพงๆนะคะทั้ง4ใบที่ปูได้เล่ามาเนี่ยก็อยู่ในงบหลักพันนะคะราคาไม่เกินหมื่นก็สามารถได้กระเป๋าดีๆมาใช้พร้อมดีไซน์เก๋ๆนะคะสวยๆเรียบๆง่ายๆแต่โก้นั่นเองค่ะก็นั่นแหละสำหรับใครที่มีคำถามนะคะก็เขียนไว้ค่ะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ